ความสัมพันธ์ระหว่างทฤษฎีการวิจัยและการปฏิบัติ ในวงการศึกษาการวิจัยและทฤษฎีทางการบริหารการศึกษา มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น เปรียบเสมือนสองเสาหลักที่ประสานพลังกันขับเคลื่อนความก้าวหน้านำไปสู่การพัฒนาองค์ความรู้ แนวทางปฏิบัติและนโยบายที่มีประสิทธิภาพ เสริมสร้างประสิทธิภาพของระบบการศึกษา และส่งผลดีต่อผู้เรียน ครูบุคลากรทางการศึกษา และสังคมโดยรวม การวิจัยเปรียบเสมือนเครื่องมืออันทรงพลัง ที่ใช้ในการค้นหาความจริง เป็นกระบวนการที่เป็นระบบมุ่งเน้นไปที่การรวบรวม วิเคราะห์ และตีความข้อมูล เพื่อตอบคำถามคลี่คลายข้อสงสัยและเติมเต็มช่องว่าง ความรู้ที่มีอยู่ นักวิจัยทางการศึกษาเปรียบเสมือนนักสืบที่มุ่งสืบหาหลักฐาน ชิ้นส่วนของปริศนาเพื่อประกอบความรู้เกี่ยวกับการศึกษาให้สมบูรณ์แบบ ทฤษฎีทางการบริหารการศึกษาเปรียบเสมือนกรอบความคิด โครงสร้างทางปัญญาที่ช่วยให้อธิบายความเข้าใจและทำนายปรากฏการณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา ทฤษฎีที่ดีเปรียบเสมือนแผนที่นำทาง ช่วยให้นักวิจัย ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา มุ่งความสนใจไปยังประเด็นความสำคัญ หลีกเลี่ยงหลุมพรางทางความคิด และนำไปสู่การตัดสินใจ การปฏิบัติ และนโยบายที่มีประสิทธิภาพ การวิจัยและทฤษฎีทางการบริหารการศึกษา มีความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เสริมสร้างและหล่อหลอมให้กันและกัน โดยทฤษฎีการวิจัยและการปฏิบัติ ต่างมีความสัมพันธ์ดังนี้ หนึ่ง ความสัมพันธ์ระหว่างวิจัยกับทฤษฎี ในการวิจัยนั้นนักวิจัยอาจจะเริ่มต้นแสวงหาปัญหาจากการปฏิบัติหรือทฤษฎี หรือทั้งสองอย่าง การเริ่มต้นที่ทฤษฎีก็คือการใช้ทฤษฎีเป็นกรอบแนวคิดการวิจัย จากกรอบแนวคิดการวิจัยนี้ นักวิจัยสามารถกำหนดปัญหา กำหนดสมมติฐาน กำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูล และทดสอบสมมติฐานได้โดยอาศัยทฤษฎีเป็นหลัก ตัวอย่างเช่น ทฤษฎีภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลงของ S and A V O ที่ระบุว่าประกอบด้วยผู้นำแบบเปลี่ยนแปลง ซึ่งได้แก่การให้รางวัลตามสถานการณ์ การบริหารแบบวางเฉย และผู้นำการเปลี่ยนแปลงสภาพ ซึ่งได้แก่การสร้างวิสัยทัศน์ การสร้างบารมี การคำนึงถึงความเป็นเอกบุคคล การกระตุ้นการใช้ปัญญา และการสร้างแรงบันดาลใจ จากทฤษฎีนี้นักวิจัยสามารถนำไปกำหนดวัตถุประสงค์และวิธีการดำเนินการวิจัยได้ นอกจากนี้ ข้อค้นพบหรือผลการวิจัยที่ได้รับการยืนยันว่าถูกต้องหรือทำการวิจัยหลายๆ ครั้งก็ให้ผลเช่นเดิม ในลักษณะนี้ข้อค้นพบดังกล่าวจะนำไปสู่การพัฒนาทฤษฎีของความสัมพันธ์ระหว่างการวิจัยกับการปฏิบัติ การวิจัยเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติเป็นอย่างมาก ทั้งนี้เนื่องจากการวิจัยเป็นผลิตความรู้ ส่วนการปฏิบัติเป็นการใช้ความรู้ นักวิจัยทางด้านการบริหารการศึกษาหรือผู้ผลิตความรู้ ได้แก่นักวิชาการแขนงต่างๆ ทำหน้าที่ศึกษาค้นคว้าวิจัยแสวงหาสร้างองค์ความรู้เพื่อใช้ในการแก้ปัญหา ในขณะเดียวกันนักปฏิบัติหรือผู้บริโภค ได้แก่ผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งกลุ่มนี้พยายามแสวงหาความรู้ที่ผลิตมาใช้ในการแก้ปัญหาในการบริหารงานของตนสัมพันธ์ได้ ดังนี้ การผลิตการวิจัย การใช้ความรู้การปฏิบัติ เป็นสิ่งคู่กัน การปฏิบัติคือแหล่งข้อมูล การปฏิบัติเป็นแหล่งข้อมูลของนักวิจัย นักวิจัยรวบรวมข้อมูลจากการปฏิบัติ ถ้าไม่มีการปฏิบัติก็จะไม่มีข้อมูลที่จะนำไปใช้ในการวิจัย เช่น นักวิจัยที่ศึกษาพฤติกรรมการบริหารงานของผู้บริหารโรงเรียน ย่อมต้องการข้อมูลจากผู้อำนวยการโรงเรียน ครูผู้สอนในโรงเรียน เป็นต้น สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าการปฏิบัติเป็นแหล่งข้อมูลของนักวิจัย ข้อค้นพบช่วยสนับสนุนหรือโต้แย้งการปฏิบัติ นักวิจัยต้องการข้อมูลจากนักปฏิบัติเพื่อสนับสนุนสมมติฐานการวิจัย นักปฏิบัติต้องการข้อมูลซึ่งเป็นข้อค้นพบจากนักวิจัยเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานหรือใช้แก้ปัญหา การปฏิบัติงานข้อค้นพบที่ขัดแย้งเป็นการปฏิบัติอาจนำไปสู่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแนวปฏิบัติที่ถูกต้อง ข้อเสนอแนะให้แนวทางในการปฏิบัติ โดยทั่วไปนักวิจัยจะให้ข้อเสนอแนะสองด้าน ด้านหนึ่งสำหรับผู้ใช้ความรู้ ซึ่งได้แก่ข้อเสนอแนะสำหรับการทำผลการวิจัยไปใช้ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือสำหรับผู้ผลิตความรู้ ซึ่งได้แก่ข้อเสนอแนะสำหรับการวิจัยครั้งต่อไป สาม ความสัมพันธ์ระหว่างทฤษฎีกับการปฏิบัติ ทฤษฎีเป็นกรอบของการปฏิบัติ ทฤษฎีสององค์ประกอบของเฮิร์สเบิร์กจะเป็นกรอบของการปฏิบัติของผู้บริหารสถานศึกษา ที่ใช้สำหรับประกันจูงใจผู้ใต้บังคับบัญชา ซึ่งมีหลักในการดำเนินงานดังนี้คือ หนึ่ง จัดให้มีสิ่งสร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา สอง ขจัดสิ่งสร้างความไม่พึงพอใจในงานให้เหลือน้อยที่สุดเป็นต้น จากแนวคิดความสัมพันธ์ระหว่างทฤษฎีการวิจัยและการปฏิบัติที่กล่าวมาสรุปเป็นภาพดังนี้ ทฤษฎีการปฏิบัติการวิจัย ทั้งสามองค์ประกอบได้แก่ทฤษฎีการปฏิบัติการวิจัย ต่างมีความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เสริมสร้างหล่อหลอมให้กันและกันโดยทฤษฎีเป็นรากฐานของการวิจัย ช่วยให้นักวิจัยกำหนดประเด็นปัญหาเรื่องกรอบความคิด ออกแบบวิธีการวิจัย และเก็บรวบรวมข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ ผลการวิจัยช่วยสนับสนุนและช่วยยืนยันความถูกต้อง ขยายขอบเขต และสร้างความมั่นคงให้กับทฤษฎีที่มีอยู่ หรือแม้กระทั่งทฤษฎีที่มีอยู่กระตุ้นให้เกิดการทบทวน การนำไปสู่การพัฒนา ก่อกำเนิดทฤษฎีใหม่ อธิบายปรากฏการณ์ที่ค้นพบ และเติมเต็มช่องว่างความรู้ที่มีอยู่ นอกจากนี้ทฤษฎีและผลการวิจัยช่วยให้ผู้ปฏิบัติเข้าใจหลักการ แนวทาง และวิธีการที่ควรนำไปใช้ เสริมสร้างประสิทธิภาพของการสอน การเรียนรู้ กิจกรรมต่างๆ และข้อมูลการปฏิบัติจริง ช่วยให้นักวิจัยเข้าใจบริบท ปัญหาความท้าทายที่เกิดขึ้นจริง นำไปสู่การวิจัยที่มีความเกี่ยวข้อง ตอบสนองความต้องการ และนำไปใช้ได้จริง